พระผู้มีความงดงามเหมือนพระพุทธเจ้า สู่รูปกายอันอ้วนท้วนสมบูรณ์ พระมหาสังกัจจายนะเถระนั้น เป็นผู้ที่มีรูปร่างงดงามสง่า ผิวพรรณนั้นก็สุกเปล่งดังทองคำ อันเป็นอานิสงส์อันไพศาลซึ่งได้จากการถวายทองคำก่อสร้างพระเจดีย์ในชาติปางหนึ่ง ดังนั้น เมื่อบวชเป็นพระภิกษุสาวกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระมหากัจจายนะเถระก็ยังคงเป็นพระเถระผู้มีผิวพรรณงามดังทองคำ เป็นที่รู้และชื่นชมกันทั่วไปในบรรดาพระเถระและพุทธบริษัททั้งปวง ครั้งหนึ่ง พระมหากัจจายนะเถระได้จาริกเข้าไปในโส 3 2 1 พระมหากัจจายนะเถระได้จาริกเข้าไปในโสยละนครเพื่อบิณฑบาต ในเช้าวันนั้นมีกุลบุตรของเศรษฐีผู้หนึ่ง นามว่าโสรยะได้นั่งยานมาสหาย 3 2 1 ในเช้าวันนั้นมีกุลบุตรของเศรษฐีผู้หนึ่งนามว่า โสรยะได้นั่งยานมากับสหายสนิทผู้หนึ่ง ออกจากอาณาเขตเมืองเพื่อที่จะมาอาบน้ำกับบริวารบ่าวไพร่จำนวนหนึ่ง โสรยกุลบุตร 3 2 1 โสรยกุลบุตรของเศรษฐีได้บังเอิญมองเห็นพระมหากัจจายนะเถระ ซึ่งกำลังครองผ้าอยู่เพื่อจะเตรียมเข้าเมืองไปบิณฑบาต ช่วงเวลานั้นเองที่โสรยะได้เห็นสรีระพระมหากัจจายนะว่า ช่างเปล่งปลั่งสุข 3 2 1 ช่างเปล่งปลั่งสุขใสราวกับทองคำงดงามจับตายิ่งนัก 3 2 1 ช่างเปล่งปลั่งสุขใสราวกับทองคำงดงามจับตานัก โสรยะจึงได้บังเกิดความชื่นชมยินดีและเผลอคิดอกุศลไปว่า พระเถระ 3 2 1 พระเถระเจ้ารูปนี้มีความงดงามแท้ น่าจะได้เป็นภริยาของเรา หรือไม่ก็ขอให้ภริยาของเราได้มีสรีระงดงามดัง 3 2 1 น่าจะได้เป็นภริยาของเรา หรือไม่ก็ขอให้ภริยาของเราได้มีสรีระกายงดงามดังสีแห่งสรีระของพระเถระรูปนั้น ด้วยจิตอกุศลนั่นเอง เสรยะก็กลับกลายจากเพศชายเป็นเพศหญิงในฉับพลันทันที โสริยะมีความอับอายเป็นยิ่งนัก จึงออกจากยานแล้วหนีเตลิดหลบไปโดยไม่มีผู้ใดจดจำได้เลย โสริยะเตลิดหนีไปจนถึงเมืองตักศิลาด้วยความขมขื่นและละอายใจ ข้างฝ่ายบิดามารดาก็บริวาร 3 2 1 ข้างฝ่ายบิดามารดาก็ให้บริวารเที่ยวออกตามหาแต่ก็ไม่พบ ด้วยความอาลัยรักในกุลบุตรจึงได้จัดนิมนต์พระ 3 2 1 ด้วยความอาลัยรักในกุลบุตรจึงได้จัดการนิมนต์พระมาและถวายภัตตาหารโดยสำคัญว่าลูกชายของตนอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ข้างฝ่ายโสรยะนั้นได้นำเครื่องประดับที่ติดกายอันมีค่าให้แก่บรรดากองเกวียนเพื่อที่จะได้อาศัยเดินทางไปยังเมืองตักศิลา ครั้นเมื่อถึงเมืองนั้นแล้วโสรยะก็ได้พบกับบุตรของเศรษฐีตระกูลหนึ่งในเมืองตักศิลาซึ่งเป็นโสดมิได้แต่งงาน บุตรของเศรษฐีผู้นั้นได้พบเห็นโสรยะ ซึ่งบัดนี้ได้เป็นสตรีเพศไปแล้ว แต่มีความงดงามเป็นอันมาก จึงได้เกิดความเสน่หาและขอแต่งงานกับนาง โสรยะจึงอยู่กินกับบุตรของเศรษฐีผู้นั้นจนกระทั่งให้กำเนิดบุตรสองคน โดยที่ตนนั้นก็ได้มีบุตรอยู่แล้วสองคนกับภรรยาที่อยู่ในโสริยนคร ต่อมาสหายของโสริยะได้คุมเกวียนจากโสริยนครมาทำการค้าที่เมืองตักศิลา ซึ่งโสริยะก็จดจำได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของตน โสริยะจึงส่งสาวไป 3 2 1 โสริยะจึงส่งสาวใช้ไปเชิญสหายผู้นั้นมาพบและเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับสหายผู้นั้นฟังว่าตนได้กลายเป็นสตรีเพศได้เพราะเหตุใด เมื่อสหายของโสริยะได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ก็จึงแนะนำให้นางโสริยะไปทำการสักการะบูชา พระมหาสังกัจจายนะเถระ ซึ่งได้เดินทางมาหยุดพักผ่อนอยู่ที่เมืองตักศิลาแล้วนั่นเอง จากนั้นสหายของนางโสริยะก็ได้ไปนิมนต์พระมหากัจจายนะเถระ และจัดการถวายอาหารชั้นเลิศอันปราณีต จากนั้นก็พานางโสริยะมาหมอบเฝ้าที่ใกล้เท้าของพระมหาสังกัจจายนะเถระแล้วเล่าว่า ทั้งหมด 3 2 1 จากนั้นก็พานางโสริยะมาหมอบเฝ้าที่ใกล้เท้าของพระมหากัจจายนะเถระ และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับท่านได้รับทราบ พระมหากัจจายนะเถระเมื่อได้ฟังแล้วก็ให้เกิดความสะเทือนใจ เป็นอัน 3 2 1 พระมหากัจจายนะเถระเมื่อได้ฟังแล้วก็ให้เกิดความสะเทือนใจเป็นอันมาก จึงได้ยกโทษให้แก่นางโสริยะ ซึ่งหลังจากนั้นโสริยะก็ได้กลับกลายจากสตรีเพศ คืนสู่เพศชายดังเดิม ครั้นเมื่อผู้เป็นสามีของนางโสริยะได้ทราบเรื่องทั้งหมดก็มีความอาลัยอาวรณ์ จึงขอร้องให้โสริยะที่กลับคืนสู่บุรุษเพศแล้วยังคงอยู่ที่บ้านเรือน ด้วยกันต่อไปในเมืองตักศิลาพร้อมกับบุตรชายสองคน แต่ทว่าโสริยะนั้นบังเกิดความขมขื่นและเศร้าสลดใจ ที่ตนจะต้องดูแล 3 2 1 ที่ตนจะต้องดูแลซึ่งบังเกิดขึ้นในขณะที่ตนกลายร่างเป็นสตรีเพศ แต่ยามนี้ตนเป็นบุรุษเพศแล้ว ไม่รู้ว่าตนจะอยู่ในฐานะแม่และเมียได้อย่างไร จึงไม่ได้ปรารถนาที่จะครองเรือนอีกต่อไป โสระยะได้ตัดสินใจออกบวชกับพระมหากัจจายนะเถระ และได้นามว่า พระโสระยะเถระเจ้า เมื่อดำรงเพศเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว พระโสระยะเถระก็ต้องตอบคำถามบรรดาพวกภิกษุอยู่เนืองๆว่า รักลูกที่เกิดในท้องของตน เมื่อตนเป็นผู้หญิงหรือรักลูกที่เกิดขึ้นเมื่อตนเป็นผู้ชายและมีภรรยา พระโสริยาเถระก็มักจะตอบว่า รักลูกที่เกิดในท้องของตนมากกว่าเพราะตนเป็นคนผู้ให้กำเนิด แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไป ท่านก็เกิดความเบื่อหน่ายรำคาญที่จะต้องตอบคำถามเช่นนี้แก่บุคคลทั่วไป จึงได้เริ่มตั้งอยู่ในความเพียรปลีกวิเวกอยู่ผู้เดียว และพิจารณาความสิ้นเสื่อมในอัตภาพ จนกระทั่ง 3 2 1 จนกระทั่งบรรลุอรหันตผลพร้อมกับปฏิสัมปทานในที่สุด 3 2 1 จนกระทั่งบรรลุอรหันต์พร้อมกับปฏิสัมปทาน 3 2 1 จนกระทั่งบรรลุอรหันตผลพร้อมกับปฏิสัมปทานในที่สุด เรื่องราวนี้เป็นเหตุให้พระสังกัจจายนะเถระบังเกิดความเศร้าสะเทือนใจในรูปกายอันงดงามดังทองคำของท่าน ท่านจึงได้อธิษฐานจิตขอให้รูปกายที่งดงามของท่านนั้นกลับกลายเป็นรูปร่าง 3 2 1 ท่านจึงได้อธิษฐานจิต ขอให้รูปกายที่งดงามของท่านนั้นกลับกลายเป็นรูปกายที่มีความอ้วนท้วน มีพุงใหญ่ยื่นออกมา หาความงดงามในสรีระกายไม่ได้เลย ดังที่ปรากฏเป็นรูปลักษณ์ให้พวกเราเห็นจนถึงปัจจุบันนั่นเอง แต่เหตุที่ทำให้พระสังกัจจายนะเถระ หรือพระสังกัจจายที่มีผิวพรรณดังทองคำได้กลับกลายเป็นพระผู้ที่มีรูปร่าง อ้วนพุงพลุ้ย แตกต่างจากพระภิกษุรูปใดนั้น กล่าวกันว่ามีสาเหตุหนึ่งซึ่งปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระสาวกนิพพาน ที่ได้กล่าวว่า แต่เดิมนั้นพระสังกัจจายนะเถระ เป็นพระผู้มีรูปกายงดงามผุดผ่องเปล่งปลั่งดังทองคำอีกทั้งมีความงามสง่าปานประหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มิปาน ท่านจึงได้รับขนานนามว่า 3 2 1 ท่านจึงได้รับการขนานนามว่า พระควัมปติเถระ ด้วยเหตุที่ว่าเป็นผู้ที่มีรูปกายงามล้ำเลิศยิ่งกว่าพระเถระทั้งหลายทั้งปวง ดังนั้น มิว่าท่านจะออกเที่ยวบิณฑบาตไปในเขตแคว้นใด บรรดาทวยเทพ เทวดา และมนุษย์พุทธบริษัททั้งปวง ก็ต่างล้วนกันชื่นชมและแห่กันมาซ่อแซะ 3 2 1 ดังนั้น มิว่าท่านจะออกเที่ยวบิณฑบาตไปในเขตแคว้นใด 3 2 1 ดังนั้น มิว่าท่านจะออกเที่ยวบิณฑบาตไปในเขตแคว้นใด บรรดาทวยเทพเทวดาและมนุษย์พุทธบริษัททั้งปวง ต่างก็ล้วนชวนกันมาแซ่สองสรรเสริญกันว่า ชาวเราเอ๋ย ชาวเราเอ๋ย พระบรมครูลงมาโปรดเราแล้ว พระบรมครูมาโปรดเราแล้ว จากนั้นบรรดาทวยเทพเทวดาและมนุษย์พุทธบริษัทก็ชวนกันมากราบไหว้สักการะบูชาในพระมหากัจจายนะเถระด้วยความชื่นชมยินดี <coughs> และหลงไหลในรูปอันงดงามของท่าน ซึ่งงามประหนึ่งพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้างฝ่ายพระมหากัจจายนะเถระนั้นได้รับฟังคำสรรเสริญเยินยอจากเทวดาและมวลหมู่มนุษย์ทั่วไปอยู่เป็นนิจ ไม่ว่าจะบิณฑบาตไปอยู่แห่งหนใด ก็จะได้ยินคำยกยอชื่นชมอันเลอเลิศเช่นนั้น จนกระทั่งท่านรู้สึกมิอาจจะทนทานได้ ด้วยเพราะไม่มีความยินดีที่จะถูกยกย่องให้เทียบ 3 2 1 ด้วยเพราะไม่มีความยินดีที่จะถูกยกย่องให้เทียบเทียมกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งท่านเห็นว่าเป็นการไม่ควรอันอย่างยิ่ง ดังนั้น พระมหากัจจาย 3 2 1 ดังนั้นพระมหากัจจายนะเถระจึงได้ตั้งอธิษฐานจิตเนรมิตรูปกายให้แปรปรวนเปลี่ยนเป็น 3 2 1 ดังนั้นพระมหากัจจายนะเถระจึงได้ตั้งอธิษฐานจิตเนรมิตรูปกายให้แปรปรวนเปลี่ยนไปมิไม่ 3 2 1 ดังนั้นพระมหากัจจายนะเถระจึงได้ตั้งอธิษฐานจิตเนรมิตรูปกายให้แปรเปลี่ยน แปรปรวนเปลี่ยนไปให้มิให้มีความงดงาม 3 2 1 ดังนั้น พระมหากัจจายนะเถระ จึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน เนรมิตรูปกายให้แปรปรวนเปลี่ยนไปมิให้มีความงดงามสง่า และผุดพองดังทองคำเช่นเดิม ท่านเนรมิตรูปกายให้มีความอ้วนท้วน เพื่อมิให้มีผู้ใดมาสรรเสริญชื่นชมยกย่องเทียบเท่ากับพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อไป